สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ วันนี้ โตโยต้าวีโก้ นะครับ จะเข้ามาเปลี่ยนแบตนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูแบตเตอรี่นะครับ ไม่มีไฟนะครับ ลูกค้าจะเข้ามาเปลี่ยนแบต เพราะว่าจะใช้งานมา 2 ปีกว่าแล้ว ก็เรามาดูสภาพแบตนะครับ รถลูกค้าไม่ค่อยได้ใช้งานนะครับ สภาพแบตก็ยังโอเคอยู่นะครับ ไม่บวมนะครับ แผ่นธาตุนะครับก็ไม่บวมข้างในนะครับ แต่นะครับเก็บไฟไม่อยู่นะครับ ลูกค้าเคยถอดเอาไปชาร์จนะครับ ชาร์จทิ้งไว้ที่ร้านนะครับ แล้วก็เอามาใส่นะครับ ขับได้ 2-3 วันนะครับแบตก็หมดอีกนะครับ น้ำกลั่นก็มีนะครับ แต่ประเด็นก็คือนะครับ มันไม่ใช่ได้อยู่ที่แบต เรื่องแบตเตอรี่นะครับ ลูกค้าก็อนุมัติเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่สิ่งที่เราสังเกตเห็นนะครับ น้ำยาหม้อน้ำเปลี่ยนมาใหม่นะครับ แต่ข้างในนะครับ มี รอยคราบน้ำยานะครับ สีชมพูนะครับ พุ่งออกนะครับ แบบนี้นะครับก็จะเป็นปั๊มน้ำนะครับ ปั๊มน้ำอาจจะรั่วนะครับ เดี๋ยวก็ต้องขอเสนอลูกค้านะครับ ถอดปั๊มน้ำดู ครับลูกค้าก็อนุมัติให้ถอดเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปถอดกันเลยนะครับ ปั๊มน้ำวีโก้นะครับ ตัวนี้จะไม่มีอินเตอร์นะครับ ตัวไม่มีอินเตอร์นะครับ ที่ผมเคยทำคลิปนะครับ อีกคลิปหนึ่งนะครับ คือตัวที่มีอินเตอร์บนครับ อินเตอร์ด้านบนนะครับ แต่ตัวนี้นะครับไม่มีอินเตอร์ อันดับแรกนะครับ ก็จะถ่ายน้ำออกก่อนนะครับ แต่น้ำยาหม้อน้ำเนี่ยลูกค้าเพิ่งเปลี่ยนมานะครับ เราก็เลยเตรียมสายยางนะครับ เราจะคลายตรงนี้นะครับ แล้วก็จะเอาสายยางเสียบนะครับ เราจะเอาเก็บน้ำยาหม้อน้ำเก็บน้ำยาหม้อน้ำเดิมมาไว้นะครับ ไม่ได้ถ่ายทิ้งนะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่ใส่สายยางเนี่ย น้ำมันก็จะไหลลาดลงไปนะครับ ก็มันก็จะมีสิ่งสกปรกนะครับ ก็เลยต้องหาสายยางนะครับ แล้วก็หาแกลลอนหรือหาถาดนะครับ มารองข้างล่าง ถอดน็อตกระปุก power 3 ตัว จากนั้นก็น็อตพัดลมหน้าเครื่องนะครับ 4 ตัวเบอร์ 12 ครับจากนั้นนะครับเอาคีมนะครับ บีบตัวล็อกนะครับ แล้วก็ดึงออกมาเลยนะครับกระปุกพักน้ำออกมาแล้ว ก็งัดนะครับ ดึงสายพานออกนะครับ สายพานหน้าเครื่อง เสร็จแล้วนะครับก็น็อตเบอร์10 2ตัว นะครับฝาครอบตัวนี้ นะครับจากนั้นก็ยกมาทั้งชุดเลย นะครับมาทั้งแผง โอเคฝาครอบนะครับ สายพานเครื่องออกนะครับต่อไปนะครับถอดหม้อน้ำ น็อตหม้อน้ำนะครับต้องถอดกระจังนะครับ เบอร์12 1ตัว นะครับแล้วก็ในรูนี้ ฝั่งละ2ตัวนะครับ1 2 1นะครับแล้วก็ในรู ข้างใน นะครับในรูนี้ ไม่รู้จะเห็นไหมในมือ นี่นะครับ น็อตเบอร์12ครับจากนั้นก็ถอดท่อน้ำล่างนะครับแล้วค่อยไปถอดหม้อน้ำ ไดชาร์จนะครับก็ต้องเอาออกด้วย นะครับเพราะว่าจะต้องเอาฐานไดชาร์จออกด้วยนะครับปั๊มน้ำรุ่นนี้วิโก้ หลังจากถอดไดออกนะครับก็จะเป็นตัวฐานนะครับฐานไดนะครับแล้วก็จะเป็น ตัวตั้งอัตโนมัตินะครับน็อตเบอร์12 1ตัว2ตัว ครับแล้วก็ด้านข้าง นะครับด้านหลัง1ตัว2ตัว ครับเอาออกเลย ส่วนทางนี้นะครับ เราก็ถอด ตั้ง mark นะครับ mark timing นะครับตั้งให้ตรง ก็ออกมาแล้วนะครับ พอปั๊มน้ำนะครับตัวนี้ นะครับมันจะอยู่ด้านใน นะครับตัวขาเมื่อกี้มันจะล็อกเอาไว้ นะครับถอดชุดสายพาน timing ออกให้หมดนะครับเบอร์10นะครับตัวตั้ง นะครับเบอร์10 2ตัวนะครับแล้วก็ลูกบล็อกหกเหลี่ยมเบอร์10นะครับตัวลูกลอก1ตัว นะครับแล้วก็เอาชุดสายพานออกนะครับแล้วก็เอาฝาครอบหลังออกนะครับแล้วก็ฮุเล่พาลูกเบี้ยว นะครับแต่ก็ต้องมีเครื่องมือพิเศษนะครับตัวนี้จะถอดตัวนี้ออก ครับตัวล็อก ครับล็อกให้แน่น นะครับแล้วดึง เดี๋ยวนะครับล็อกไว้นะครับแล้วก็คลาย โอเค นะครับ มา เพื่อไม่ให้ลูก หมุนตามนะครับ ครับจากนั้นก็หาเหล็กนะครับกลมๆขนาดเท่าตัวเบ้าข้างในนะครับมาแล้วก็เคาะ แล้วก็ดึงออก ครับตัวนี้ระวังลิ่มนะครับมีลิ่มด้วย ริม จากนั้นก็ถอดฝาหลัง นะครับ ก็หมดแล้วนะครับต่อไปก็ได้ถอดปั๊มน้ำแล้วครับ ตัวนี้นะครับอีกจุดหนึ่งนะครับที่มักจะรั่วนะครับซีลเพลาลูกเบี้ยว นะครับเวลาถอดเปลี่ยนนะครับก็ถอดเหมือนกันอย่างนี้เลยนะครับแต่ไม่ต้องถึงขั้นกับถอดหม้อน้ำนะครับแค่ถอดชุด สายพานไทมิ่งออก นะครับ ถ้าเปลี่ยนซีลหัวฉีดยางฝาวาล์วไปแล้วนะครับก็ยังรั่วนะครับก็จะมีจุดนี้อีกจุดหนึ่ง ส่วนมากบริเวณที่รั่วนะครับก็จะรั่วตรงนี้ นะครับตรงแกนนะครับตรงซีล นะครับใบพัด นะครับก็ยังใหม่อยู่ ครับก็ทำความสะอาดนะครับ ผิวสัมผัส นะครับให้สะอาดนะครับแล้วก็ ประเก็นนะครับก็จะเป็นประเก็นตัวใหม่นะครับแล้วก็ทากาวบางๆ นะครับก่อนที่จะประกอบปั๊มน้ำตัวใหม่เข้าไป นะครับเดี๋ยวโอเคครับเดี๋ยวจะขอประกอบก่อน ครับขันน็อตประกอบเข้าไปนะครับตัวผู้นะครับตัวยาวจะมี4ตัวนะครับตัวสั้นจะมี1ตัวนะครับแล้วก็น็อตตัวเมียอีก2ตัวนะครับรวมกันเป็น7ตัว ครับจากนั้นก็ ขายึดไดชาร์จนะครับน็อต4ตัวเหมือนเดิมข้างหน้า2นะครับแล้วก็ข้างหลัง อีก2ตัวนะครับไล่ประกอบ ก็ฝาหลัง นะครับใส่น็อตให้ครบ ครับใส่บุหรี่นะครับแล้วก็อย่าลืมลิ่ม แล้วขันเข้าไป ครับน็อตเบอร์19นะครับเวลาขันเข้านะครับก็ต้องล็อกด้วย นะครับ ไม่ให้ตัวนี้มันหมุนพอหมุนเสร็จปั๊บนะครับ ลูกเบี้ยวข้างในก็จะหมุนตามนะครับผิดจังหวะการจุดระเบิด นะครับเครื่องอาจจะพังได้นะครับ ลูกรอกสายพานไทมิ่งนะครับก็อย่าลืมแหวน นะครับตัวนี้จะมีแหวนอยู่ด้านหลัง เราก็จะเป็นน็อตหกเหลี่ยมเบอร์10ขันเข้าไปให้แน่น ครับตัวตั้งลูกรอกสายพานนะครับก็เอาปากกานะครับหนีบ นะครับแล้วก็บีบเอานะครับ หาหันรูให้ตรง นะครับหมุนเข้า บีบปากกาเข้านะครับอัด นะครับคันนี้ไม่ได้เปลี่ยน นะครับเพราะว่าเปลี่ยนแค่ปั๊มน้ำ นะครับเมื่อได้แล้วนะครับ หากิ๊บล็อก ครับกิ๊บล็อกใส่ กิ๊บล็อกเข้าไป จะล็อกอยู่อย่างนี้ ดันเข้าไปนะครับล็อกให้แน่น นะครับก็ใส่สายพานได้แล้วนะครับก็อย่าลืมนะครับดึงตัวล็อก นะครับตัวดันนี้ออก ครับเช็คดูความตึงหย่อนสายพานนะครับตัวนี้นะครับ สายพานนี่ก็ใกล้จะถึงระยะแล้ว นะครับมันจะดูหย่อนหย่อน โอเคนะครับถ้าไม่มั่นใจนะครับลองหมุนดูสักรอบหนึ่ง นะครับเพราะว่ามันยังโล่งอย่างนี้เราสามารถหมุนดูได้ หมุนดูเรียบร้อยนะครับก็ประกอบฝา นะครับน็อต นะครับประกอบฝาข้างหน้านะครับประกอบไดชาร์จประกอบลูกรอกเสร็จแล้ว นะครับจากนั้นก็เอาหม้อน้ำลงก่อน นะครับหม้อน้ำเสร็จก็จะเป็น หม้อน้ำลงก่อนนะครับจากหม้อน้ำแล้วก็ค่อยใส่ชุดนี้พร้อมกัน นะครับมันจะใส่ง่าย น็อตหม้อน้ำก็เหมือนเดิมนะครับ จุดที่1จุดที่2ครับตัวนี้ก็กำลังใส่จุดที่3นะครับแล้วก็จุดที่4ครับตัวใบพัดกับตัวฝาครอบนะครับก็ใส่พร้อมกันนะครับใส่ลงไปแล้วมันก็จะง่ายๆ นะครับกระปุกพักน้ำ นะครับก็ยัดเข้าไปเลยนะครับตัวนี้นะครับระวังระวังดีๆนะครับหักบ่อยมาก นะครับเจอ ครับแล้วก็สวมเหล็กรัดนะครับรัดท่อน้ำท่ออะไรต่างๆครับก็ประกอบสายพานนะครับขันน็อตแน่นๆท่อน้ำบน ครับกระปุก power โอเคเสร็จเรียบร้อย ครับเดี๋ยวก็ล็อก ตาน้ำให้แน่น สายยาง ครับแบตเตอรี่ก็ใส่เรียบร้อยครับแล้วลูกเก่า ครับต่อไปก็จะเป็นการเติมน้ำยา นะครับอยู่จะเติมน้ำยานะครับแล้วก็ติดเครื่อง ครับเราจะเติมเผื่อสักขนาดนี้นะครับ แต่ระดับจริงอยู่นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะปิดฝาตัวนี้ก่อน ครับปิดฝาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเติมน้ำยาไปอีก นะครับ สังเกต นะครับ ถ้าน้ำขึ้นมานะครับ ถ้าเราปิดฝาตัวนี้แล้วน้ำยังขึ้นนะครับ ก็แสดงว่าฝาตัวนี้รักษาแรงดันไม่ได้ นะครับ สังเกตดู น้ำก็เติมเรื่อยๆ ครับตัวนี้ นะครับก็แสดงว่าฝานะครับยังใช้ได้อยู่ กับที่เราเติมเผื่อนะครับ เพราะว่าเวลาติดเครื่องไล่น้ำเนี่ย เดี๋ยวมันจะดูดลงไปเองนะครับ เติมตัวนี้ให้เต็ม นะครับ แล้วก็ติดเครื่อง ครับเดี๋ยวเราจะติดเครื่องนะครับ ติดเครื่องไล่น้ำ นะครับติดเครื่องจนน้ำวน นะครับ ให้วาล์วน้ำมันเปิดนะครับ จับดูท่อน้ำวนให้มันร้อนนะครับ แล้วก็ไปดูอุณหภูมิในเครื่อง ในห้องโดยสารนะครับ ให้มันอยู่ประมาณครึ่งหนึ่ง นะครับ แล้วก็เช็คดูรอยรั่วต่างๆนะครับ เดี๋ยวจะเอาลมเป่านะครับ เช็คดูรอยรั่ว นะครับโอเคครับ ครับก็ตรวจดูรอยรั่วต่างๆนะครับ หลังจากที่วาล์วน้ำเปิดแล้ว นะครับ ก็เช็คดูนะครับ ทั้งด้านล่างนะครับ แล้วก็รอบๆนะครับ ก็ปกติ นะครับ พร้อมที่จะส่งงานลูกค้านะครับ เปลี่ยนปั๊มน้ำ ครับผมยังไงถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ฝากกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ก็คลิปนี้นะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อน นะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ